สวัสดีครับในคลิปนี้จะพามาฆ่าทหารม้าราตรีแล้วก็ชิงง้าวดำนี่นะฮะ เป็นง้าวที่มี stat ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูทางประตูบนนะฮะของมหาลัยเลยานะครับ ตรงนี้นะฮะจะมียายแก่นะครับขอดูนิ้วอยู่คนหนึ่งนะฮะอยู่ตัวหนึ่ง สยดสยองมากนะฮะ แล้วก็การจะเจอทหารม้าราตรีได้เราจะต้องเดินไปที่ซากเขียวๆตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับโบสถ์เบลนะฮะ นี่ครับ เบลล่มชุดนะฮะ โบสถ์นี่นะครับ นี่ก็เป็น ที่ที่มีทหารม้าราตรีอยู่นะครับ เราจะต้องนอนก่อนนะฮะเพื่อให้เป็นตอนค่ำนะครับ เจ้าทหารม้าถึงจะโผล่มานะฮะ เจ้าทหารม้านี้จะ drop นะครับ เรียกว่า เถ้าสงครามล่ายักษ์นะฮะ เป็นเถ้าสงครามที่เอาไว้เสยนะครับ ใช้สำหรับดาบและหอกนะฮะ และมีด คู่ได้นะครับเรียกว่าดาบสองปลายนะฮะเอาไว้เสยพุ่งเลยนะครับ วิธีการฆ่าในรอบนี้ผมขอใช้โล่เขานะครับ ที่ได้มาจากตรงนู้นเลยนะฮะซีโอฟลานะครับ หลังจากที่ฆ่าเจ้ากวางนะฮะตัวที่สองไป แล้วเดินเลยไปเรื่อยๆก็จะเจอเจ้านักรบนะฮะ เจ้าตัวนั้นก็จะ drop นะซึ่งมีวิธีการฆ่าอยู่นะครับ อยู่ในคลิปที่ก่อนหน้านี้นะฮะ ที่เป็นการ test ฆ่าแบบคือโล่มันดีจริงไหมเนี่ยครับผมก็เลยมาเคลือบเคลือบกับเวทดูนะซึ่งไม่เกี่ยวกับเวทเลย ความจริงเราน่าจะเคลือบศักดิ์สิทธิ์มากกว่านะครับ ก็คือการตั้งการ์ดไว้นะฮะ ตั้งการ์ดแล้วก็กดชนนะครับ แต่พอค่า เอฟ พี หมดนะฮะมันก็ชนไม่แรงนะฮะแต่ก็ชนได้นะครับ แต่พอค่าสีเขียวนะยังอยู่นะมันก็ยังสามารถการ์ดได้นะครับอันนี้คือค่า เอฟ พี นอกจากค่า เถ้าสงครามที่ได้แล้วนะเรายังได้ ง้าวด้วยนะครับ เรายังได้ง้าวของเขานะฮะ เคลฟนะครับ เป็นง้าวที่ ดีนะครับเป็นง้าวที่มีสเตตดีมากๆนะถ้าเทียบกับของก็อดบิกของอะไรพวกนี้นะฮะ เป็นง้าวสีดำสนิทนะที่มีใบมีดหนักนะฮะเท่ากับกระบองเรียกว่าภาระน้ำหนักนี่ถึงสิบสองนะฮะการใช้ เอฟ พี แค่หก อาวุธทหารม้านะฮะ มีดเล่มนี้เชี่ยวชาญการโจมตีด้วยการฟันอันหนักหน่วงที่พุ่งชนศัตรูทำให้อาวุธที่ทรงพลังแม้บนหลังม้าเป็นอาวุธที่ทรงพลังบนหลังม้านะครับ ใกล้ตายแล้วฮะ แล้วก็อาวุธที่ได้จากเจ้าตัวนี้นะครับ สามารถ อัพโดย ใช้ หินดำนะครับ ในระยะแรกๆนี้สามารถบวกได้ถึง สิบสอง นะฮะ ซึ่งมี stat ที่สูงมากๆนะ ดูใกล้ตายแล้วนะครับ อีกทีเดียวเรียบร้อยปาบ เรียบร้อยแล้วน้อง เรียบร้อยไหมน้องปาบนะฮะ เรียบร้อยครับ ผมก็ชนเล่นไปเรื่อยฮะ กลายเป็นเรื่องง่ายไปนะฮะ นี่ก็คือเถ้าสงครามนะครับ Giant Hunt ล่ายักษ์นะฮะ แล้วก็ Nighter นะฮะ Glaive นะครับ แล้วก็ใช้โล่ฆ่านะฮะ ไม่ต้องมึนไม่ต้องอะไรเลย ตั้งท่าเสียบพึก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 เลยฮะ มีเขามาให้ นี่นะครับ เถ้าสงครามล่ายักษ์ฮะ แล้วก็นี่ฮะ Night Rider ผมได้ทำการไปบวก สิบสอง มาแล้วนะฮะ เรียกว่า stat สุดโหดนะฮะ Physical นี่เยอะที่สุดนะครับ Magic ก็เยอะ ไฟก็เยอะนะฮะ Lightning ได้ด้วย Guard Boost ก็ได้นะครับ Physical ระดับ สองร้อยสิบแปด นะฮะ ความต้องการของเขาคือ Strength นะครับ Strength เท่านั้นนะฮะ Strength และ Strength และ Dex สิบ นะครับ Strength ยี่สิบ กว่าเลยทีเดียว ก็เหมาะสำหรับสายแท้งนะฮะ ไม่ต้องการค่าอะไรทั้งนั้นนะฮะ คราวนี้ในบรรทัดของเปรียบเทียบทั้งหมดนี้นะครับ stat ของเงาทหารม้าราตรีสีดำนี้นะฮะ ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มีท่าให้นะฮะ ก็เป็นท่าหมุนวนปกตินะครับ ก็มีความแตกต่างกันไปนะ แต่ต้องการ damage ล้วนๆนะครับ ตีบวกล้วนๆแนะนำเลยฮะ แล้วก็ไปฉาบอาวุธด้วย พิษหรือว่าเสื่อมสลายเอาเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ ตอนนี้โอ้โห เงียบเหงาเศร้าสร้อยเหลือเกิน สวัสดีครับ